ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ผมขอฝากเพจชี้เป้านะครับ จะเป็นชี้เป้าพวกของลดราคาต่างๆนะครับ อุปกรณ์ไอทีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ สามารถมาดูได้เลยนะครับ เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ วันนี้เราก็ได้มาแล้วนี่เป็น Poco รุ่นอะไรไม่รู้ แกะหน่อยละกัน อันนี้ก็ปิดที่อยู่ไว้นะ นี่นะครับ เราก็แกะเลย ป๊าบ อื้อหือ อุ๊ย อื้อหือ นี่ ฮึบ อึ๊บ เฮ้ย ให้มาผิดด้านหรือเปล่า อ่า รุ่นอะไรนี่ อันนี้เป็น มาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ตึ๊ดตึ๊ด การแพ็คก็ใส่กันกระแทกมาหุ้มมาแค่กล่อง แต่ว่าในอันกล่องใหญ่ไม่ได้ใส่มา ฮึบ แกะยากจัง ชื่อก็เป็นแนวนอนเหมือนกับ POCO F สี่ เลยนะครับ แต่กล่องจะใหญ่กว่านิดนึง ว้าว อุ้ย อันนี้ก็จะเขียนว่า Poco นะครับ นี่ เปิดมา ว้าว ก็จะเจอกับเครื่อง ด้านล่างก็จะเป็นหัวชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์ เฮ้ย ดึงออกไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ Type A to C นะครับ นี่ ในไอ้กล่องเหลืองๆนี้มาดูกันว่ามีอะไร มีเข็มจิ้มซิม แล้วก็มีคู่มือ นี่ warranty card แล้วก็ก็มีเคสใส่มาให้หนึ่งอัน อันนี้ก็เขียน หกสิบเจ็ด วัตต์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเขียนเป็นแนวนอนนะ นี่ มาดูเคส ปึ๊บ อุ้ย สีโคตรสวย อันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ เปิดเครื่องเลย มีแบตหรือเปล่า โอเค เลือกเป็นภาษาไทยอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ก็จะสแกนนิ้วข้างเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นโปรก็จะสแกนนิ้วใต้จอตรงนี้เลย นี่มาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของ POCO F ห้า กันนะครับ มาเริ่มกันที่หน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นหน้าจอ Amoled ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จะมี Touch sampling rate นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นิต และหน้าจอตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ หกสิบแปด พันล้านสีด้วยนะครับ เป็นหน้าจอที่มีการแสดงสีสันได้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ หกสิบแปด พันล้านสีเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ เช่น เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับ Dolby Vision อะไรพวกนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ที่หลายคนให้ความสนใจนะครับ จะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง ก็ตัวนี้จะเป็น ห้าจี ด้วยนะครับ แล้วชิปตัวนี้นะครับจะผลิตโดย ที เอส เอ็ม ซี สี่ นาโนเมตร เป็นชิปที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็น เจ็ด Plus Gen สอง แล้วควบคุมอุณหภูมิได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นมือถือรุ่นแรกในไทยเลยนะครับ ที่ใช้ชิปตัวนี้อาจจะทั่วโลกเลยนะครับ ที่รุ่นนี้ใช้เป็นตัวแรกนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับ มันจะ rebrand มาจาก Redmi Note สิบสอง Turbo สีก็จะเหมือนกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีฟ้าๆอยู่ข้างล่าง แล้วพอเราหันไปหันมาก็จะมีลวดลายนะครับ มาดูแรมและความจุกันนะครับ แรมของ POCO F ห้า จะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ROM เนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอส เอฟ สามจุดหนึ่ง ความจุที่มีขายนะครับ จะเป็นความจุ สิบสอง จิก บวก สองร้อยห้าสิบหก จิก เป็นความจุเดียวนะครับ ที่มีวางขายอยู่ในประเทศไทย แต่ในจีนเนี่ยมันจะมีความจุหนึ่งเทราไบต์ด้วย แต่ไทยนำมาแค่ความจุเดียว ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถเปิดส่วนขยายแรมนะครับ หรือว่า Dynamic RAM Expansion สามจุดศูนย์ นะครับ ได้สูงสุด เจ็ด จิกเลยนะครับ คืออันนี้จะเป็นแรม สิบสอง แล้วถ้าเปิดอีก เจ็ด ก็จะเป็น สิบเก้า นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดแรม สิบเก้า กิกเลยนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นเป็น สิบสอง บวก เจ็ด จิกนะครับ ต่อมานะครับ มาดูกล้องกันนะครับ กล้องตัวนี้จะเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วยนะครับ ตัวนี้ เลนส์ต่อมานะครับ เป็นเลนส์ ultra wide ก็จะเป็น แปด ล้านพิกเซล ต่อมาเป็น macro นะ สอง ล้านพิกเซลนั่นเอง เลนส์หลักนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ตัวนี้จะต่างจาก POCO เอฟ สี่ นะครับ POCO เอฟ สี่ เนี่ยสามารถอัดได้ถึงที่ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลย โหมดต่างๆของกล้องนะครับ ก็จะมีพวกโหมด Vlog โหมด Slow Motion โหมด Time Lapse ปกติทั่วไปนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็วิดีโอกล้องหน้านะครับ จะสามารถอัดได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ต่อมามาดูเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ซึ่ง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เครื่องนี้ทำน้ำหนักออกมาได้เบามากๆ จับถือแบบสะดวกมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันรองรับการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ มี Bluetooth ห้าจุดสาม มี Wi-Fi หก หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Wi-Fi หก นั่นเองนะครับ มีมาให้พร้อม มีตั้งแต่รุ่น เอฟ สาม แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ที่ผมเริ่มใช้เลย ก็จะให้เป็น Wi-Fi หก มานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลำโพงคู่ด้วย ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ จะมีพอร์ต สาม สามจุดห้า ที่เกมเมอร์ต้องการนะครับ หรือว่าคนทั่วไปปกติต้องการนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สายแปลงเข้าตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพวก สามจุดห้า ลำโพง ไอ อาร์ Blaster แล้วก็เป็นไมโครโฟนนะครับ ด้านข้างฝั่งปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ก็จะเป็นสแกนนิ้วนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ Type C นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถาดซิม ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่เรียบหรูอย่างนี้เลยครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นเหลี่ยมๆ ด้านหลังก็จะนูนนิดนึง นี่นูนๆออกมานะ ฝาหลังนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นอะไรนะ มันคล้ายๆพลาสติกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะครับ แล้วก็ในสเปคของ Redmi Note สิบสอง Turbo เนี่ย เขาได้เขียนว่า refresh rate เนี่ย มันจะปรับไปตามการที่เราใช้งาน อันนี้ผมใช้งานอยู่ มันก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ พอเลิกใช้งานไปสักพักเนี่ย มันจะปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ให้เลย พอแตะปุ๊บ มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเรามาอยู่ในโหมดแสดงหน้าจอแบบนี้นะครับ จะเป็น สามสิบ อีกอันนึงนะครับ คือมันสามารถปรับเป็น สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ก็คือเหลือแต่ เก้าสิบ นะครับ ที่เรายังไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ POCO F ห้า ห้าจี ใครอยากซื้อก็รีบไปซื้อนะครับ ตอนนี้ยังมีของแถมอยู่ ใครจะซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ ทั้ง POCO F ห้า แล้วก็ เอฟ ห้า Pro ชาร์จไร้สายก็ไป POCO F ห้า Pro ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นชิปเซตที่แรงกว่านะครับ แล้วก็อาจจะเย็นกว่านะครับ ตามที่เพื่อนๆในกลุ่มบอกกันมานะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ก็ประมาณนี้ครับ อยากให้ผมรีวิวอะไร เดี๋ยวผมไปลองใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็อยากให้ test เกมอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ